ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของ งูเทวดาเขาศูนย์กับเทวดาเขาศูนย์นะครับแล้วก็ สถานที่ที่เคยตั้ง วัดเขาศูนย์ในสมัยเขาศูนย์ ก่อนที่ พร้อมๆกับการสร้างทางขึ้นเขาศูนย์ในสมัยนั้นที่องค์การตัวทรัพย์ ได้สร้างทางขึ้นเขาศูนย์ประมาณปี2508นะ วัดเขาศูนย์ก็อยู่บริเวณนี้ครับ เป็นเนินดินข้างล่างแต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนสภาพไปแล้วนะครับ เป็นวัดเขาศูนย์แล้วก็ จะมี รูปเทวดาเขาศูนย์คู่มาด้วยนะครับ ครั้งก่อนคือบอกว่าน่าจะสร้างในสมัย ล่างปี2508เรา12ถึง16นะครับปี2012ซึ่งนายทิพย์ ซึ่งมีเมียชื่อนางงบ อยู่ที่บ้านควนนอนเป็นคนปั้นไว้ คู่กับวัดเขาศูนย์ในสมัยนั้นแล้วก็ ตั้งเป็นศาลาให้คนได้มากราบไหว้นะครับ พร้อมกันนั้น ในปี2 ปีถัดมานะครับประมาณว่า ตอนที่กำลังสร้างทางนี้แหละครับเขาได้เจองู บองล่าหรืองูจงอางนะครับ แล้วก็ ฆ่างูจงอางตาย แล้วก็ อีกไม่กี่วันถัดมาคนที่ยิงงูจงอางตายนะครับ ก็ได้เกิดตายตามไปนะครับเพราะเกิดมีการงูเข้าซิ่ง จนทำให้มีการ เลื่อยไปเลื่อยมาจน สุดท้ายก็เสียชีวิต ก็เลยแนะนำซากงู ที่ยิงตายนะครับ มาสตาร์ฟไว้แล้วก็ มาบรรจุในไว้ในกรอบแก้วนะครับ ซึ่งก็ได้นำมาวางไว้ที่ตรง เศศาลาเทวดาเขาศูนย์ซึ่งต่อมา ซากงูดังกล่าวก็ได้ชำรุดไปตามกาลเวลานะครับซึ่งตั้งอยู่ในกรอบแก้วประมาณ1 เมตรคูณ1 เมตรนะครับสูงประมาณ1 เมตรเป็นตู้แก้วแต่ตอนล่างก็ เสียหายไปตามกาลเวลานะครับจนปัจจุบันเหลือแต่รูป หรือซี่ตั้งอยู่บน งูจงอางที่นายทิพย์ปั้นไว้นะครับ บริเวณดังกล่าวเนี่ยครับก็เป็นจุดที่ มีวัดเขาศูนย์ดังเดิมอยู่แล้วนะราวปี2508นะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ประมาณเกือบจนถึงปี2520นะครับ แล้วก็ได้ ปิดตัวลง กึ่งๆเป็นสำนักสงฆ์นะครับของวัดเขาศูนย์มี รอยพระพุทธบาทนะครับอยู่บริเวณช่วงล่างศาลาเทวดาเขาศูนย์ปัจจุบัน แล้วก็มีศาลาเทวดาเขาแล้วก็ย้ายมาอยู่ บริเวณปัจจุบันตรงนี้ครับเดิมก็อยู่ตรงประมาณ ตรงกอกล้วยตรงข้างล่างนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นในราวปี2522นะครับตรงนี้ก็เป็นท่านทัพของตชด.
ขบวนใต้ร่มเย็นในยุคนั้นนะครับ เมื่อเขาศูนย์ มีความขัดแย้งกันพอสมควร ก็มีชุดตชด.มาตั้งเป็นฐานทัพของตชด.อยู่บริเวณนี้อยู่หลายๆ ปีด้วยนะครับ ถึงจุดนี้ก็เลย เป็นจุดที่สำคัญตั้งเป็นจุดวัดเขาศูนย์เก่า ที่ตั้งของศาลาเทวดาเขาศูนย์ แล้วก็เป็นฐานทัพของตชด.และบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นที่นั่งคิวหรือนั่งแร่ก็ได้นั่งคิวนะครับ ซึ่งชาวบ้านมานั่งรอ เข้ามาแจกแร่นะครับที่ขนลงมาจากเขาศูนย์ ที่ คนที่มาซื้อแร่หรือเจ้าของเหมืองที่ใจดี หรือเจ้าของหลุมแร่ที่ถูกแร่มากๆก็นำมา แจกให้กับชาวบ้าน นะครับซึ่งมานั่งรออยู่บริเวณนี้ซึ่งเป็นที่ดินของนายผูธรฤทธิ์ในสมัยนั้นนะครับปัจจุบันก็กลายเป็นสวนยาง นะครับนั่งคิวคือการไปนั่งรอบัตรคิวนะครับไปจับบัตรคิวมาแล้วก็ มา รวมคนได้10 คนนะครับ แล้วก็เขาเอาแร่เป็นกองตั้งไว้แล้วก็แบ่งให้กับชาวบ้าน ก็ขายไปก็แบ่งต่างกันนะครับ แล้วแต่ว่าได้มากได้น้อยนะครับซึ่งมีการแจกราวปีพ.ศ. 2516ถึง18นะครับ การนั่งคิวเมื่อก่อนแจกอยู่บนเขานะครับนาลุ่มแร่เลยบนลุ่มแร่ปากลุ่มแร่ แต่ปี16 17 18ก็ย้ายมาอยู่นี่นะครับ ซึ่งเป็นความใจดีของเจ้าของลุ่มเจ้าของแร่ปัจจุบันเทวดาเขาศูนย์นะครับ อยู่ติดกับบ้านนายดำ โฮมสเตย์นะครับ และก็ถนนก็จาก ปากซอยมา จากกม.ศูนย์ตรง สามแยกเขาศูนย์ตรงมาประมาณสัก200 เมตรนะครับ ก็ถึงมานายดำและก็เทวดาเขาศูนย์ในปัจจุบัน นะครับปัจจุบัน นี่ก็กลายเป็นปัจจุบันก็กลายเป็นที่ คนขึ้นเขาก็ต้องบีบแตรถวายนะครับหรือไม่ก็แวะสักการะ หรือให้ความเคารพโดยการบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่ครับจะได้ตามคำขอ ก็มาจุดประทัดนะครับแล้วก็ถวายลาขวดไก่ตัวผลไม้รากไม้ก่อนจะเดินขึ้นทางขึ้นภูขึ้นเขาให้ประสบความสำเร็จและโชคชัยโชคดีนะครับ ปัจจุบันบริเวณนี้เคยเป็นที่ตชด.อยู่นี่ก็มีเครื่องบินเคยมาลงนะเป็นเฮลิคอปเตอร์มาลงในยุคนั้นนะครับ ราวปี2522 23ก่อนเขาศูนย์จะปิดตัวลงในปี2524ปลายปี2524ถึง25เขาศูนย์ก็ปิดตัวลงอย่างถาวรปัจจุบันก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยวด้านบนเป็นที่เส้นทาง ไปเดินเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติและประวัติศาสตร์การทำลุ่มแร่นะครับลงขึ้นไปประมาณ 4.5 กิโลจากตรงนี้ครับ5 กิโลขาวๆนะครับ ปัจจุบันก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ และก็ทะเลหมอกแดนใต้นะครับเพื่อนๆว่างแล้วก็แวะมา ก่อนขึ้นภูเขาเบ็ดแร่ถวายผ่านเทวดาเขาศูนย์หรือเทวดาเขาศูนย์นะครับ วันนี้ก็ นำมาบอกคร่าวๆนะครับ ขอให้คุณทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนขึ้นเขาศูนย์ครับ ก้มกราบป่าเขาที่ล้อมบ้านเรามานานแสนนาน ให้พ่อท่านเป็นพยาน นี่คือตำนานขานกล่าว บนบวชแก้บนเรื่องเลวผ่านพ้นทุกๆ เรื่องราว ให้คนทำลายป่าเขา ไม่รักบ้านเราให้เขาเป็นไป